ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของพระนักเผยแผ่อีกเช่นเคย ก็อย่างที่ปรารภนำความมาไว้ในวันก่อนว่า พระนักเผยแผ่ที่อบรมมาหลายชุดแล้วนะฮะรู้สึกว่า เท่าไหร่นะสี่สิบแปดชุดหรือเท่าไหร่เนี่ย นานแล้วครับ ก็ แต่ละชุดเนี่ยมัน เอาก็จริงแล้วท่านจะทำงานไม่ได้มาก เพราะหนึ่งคือพื้นฐานของท่านแล้วก็สองภาคสนามที่จะสืบต่องาน เพราะการทำงานเผยแผ่มันจะต้องศึกษาต้องปฏิบัติต้องค้นคว้าต้องสนทนาต้องมีงานทำที่ต่อเนื่อง แล้วจึงจะเกิด เป็นความชำนิชำนาญขึ้นมาได้ ท่านถามว่า ทำไมพระสงฆ์ในประเทศไทยเรียนได้น้อยสาขา วิทยาลัยสงฆ์น่าจะเปิดหลายสาขา คือเราต้องมองโดยพื้นฐานนะฮะว่า จากตัวเลขของกรมการศาสนาที่ท่านบอกไว้เนี่ย ว่าพระในเมืองไทยที่บวชแล้วก็อยู่ได้นานเนี่ยพื้นฐานการศึกษาไม่สูงพื้นฐานในทางโลกนะจะไม่สูง แล้วก็มาเรียนในทางศาสนาก็ ลดหลั่นกันขึ้นไปนะแล้วเราจะเห็นว่าถ้าเราไปสังเกตว่าพระที่เขาได้รับพัดแต่ละปีนะฮะ ดูปฏิทินกรมการศาสนาแล้วจะเห็นไม่ชัดแล้วก็น่าห่วงนะฮะ พระที่เป็นมหาปริญญาจะไม่ค่อยมีเลย ยิ่งต่างจังหวัดเรายิ่งไปใหญ่เลย เคยสังเกตทางภาคเหนือเคยไปในพิธีกรรมที่เขาแจกพัด แล้วก็นั่งอ่านรายชื่อแล้วก็เสียวหลังรูปเลย ไม่มีปริญญาเลย จะมีสักองค์สององค์แต่ปริญญาสามประโยค กับสี่ประโยค นั่นก็หมายความว่าท่านเหล่านี้จะดูแลพระศาสนาจะบริหารพระศาสนาในยุคที่วิชาการมันก้าวหน้าเยอะเลย และผลสุดท้ายจากสถานะของท่านเนี่ย มันจะทำให้ท่านไม่มีโอกาสศึกษาค้นคว้า ไม่มีโอกาสเรียนรู้ ไม่มีโอกาสจะพัฒนาตัวเองขึ้นไป ทีนี้ไอ้การจะเปิดมหาวิทยาลัยเป็นสาขาที่จริงมันมีแล้วนะฮะอย่างที่บอกไว้ในหลายวันแล้วว่า คือการเปิดมันเปิดได้แต่ว่า เราอย่านึกอย่าลืมนะฮะว่ามันไม่ใช่เปิดกันจนเปิดเพราะว่าประชากรสงฆ์เนี่ยมันมีไม่ได้มากอะไร ประชากรทั่วประเทศ โดยรวมก็ประมาณสักสามแสน เอาให้สามแสนห้า ในสามแสนเนี่ยมันเป็นนักเรียนจะประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นพระผู้เฒ่าทั้งเฒ่าเพราะบวชนานแล้วก็เฒ่าเพราะเพิ่งบวชเนี่ยหลวงตาได้เข้าบวช มันก็มีไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็มีเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อะไรสารพัดอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพระที่เคลื่อนไหวอยู่ได้เนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ยังมีขยันมากขยันน้อยความรู้มากความรู้น้อยความสามารถมากสามารถน้อยอะไรยังย่อยไปอีกเยอะเลย เพราะคนมันไม่ได้มากอะไร ก็เวลาเนี้ยมันก็เปิดการศึกษาขึ้นมาที่จริงตรงนี้ ตอนนั้นเขาตั้งผมเองให้เป็น ประธานกรรมการพิจารณา อนุมัติให้พระเรียนที่สุโขทัยธรรมาธิราช ก็เสนอมาแปดคณะ เราตัดออกหนึ่งคณะนอกนั้นให้เรียนได้เพราะว่าเรียนอยู่ที่กุฏิ คือไม่ได้เข้ามาเรียนอะไร แต่วิชาเหล่านั้นเกื้อกูลต่องานที่เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยตรงบ้างนะฮะเป็นตัวเสริมบ้างก็แล้วแต่ใครจะเลือกเอา ก็เสนอผ่านขั้นตอนมันเข้ามสไปแล้วก็ ถูกไปกักเอาไว้แต่ว่าเอกสารไม่เรียนชุดเดียวนะ ก็เวลานี้ก็ปรากฏว่าสุโขทัยธรรมาธิราชก็เปิดโอกาสให้เรียน แล้วเราก็สามารถจะเรียนตรงนั้นได้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าคณะสงฆ์เองถึงจุดหนึ่งต้องจัดการศึกษาประสานกับสุโขทัยธรรมาธิราชรามคำแหงหรือว่ากศน.เพราะเราต้องอยู่ในถิ่นแล้วก็เรียนจากถิ่นที่อยู่นั่นแหละ มันไม่ใช่มารวมศูนย์อยู่ที่กรุงเทพ มารวมศูนย์อยู่ที่กรุงเทพมันก็หมายความว่าอะไรล่ะ มันก็จุกตัวอยู่ในที่ใดที่หนึ่งบ้านเมืองก็พังเลย พระจะต้องอยู่มันเหมือนกับกองทัพเนี่ยฮะทหารต้องกระจายไปทุกส่วนของประเทศมันไม่ใช่กระจุกตัวอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง แต่ถ้าทิ้งวัดมาเนี่ยฮะต้องการจะพัฒนาพระสังฆาธิการแล้วเอามากระจุกตัวอยู่ที่วัดเนี่ยมันก็มีปัญหา เวลาเนี้ยจริงๆถ้าเราทำที่ไม่เกิดประสิทธิภาพเนี่ยสมมติว่าเราจะเอาเจ้าวาดมาอบรมอย่างเงี้ย บางทีวัดนึงจะมีสองรูปแล้วก็มีรูปเดียวเองเอาแกมาอบรมแล้วใครคว้าวัดอ่ะ แล้วก็มีเทศกาลมีการเข้าพรรษามีญาติโยมมีปัญหาโอ้โหสารพัดอะไร เป็นเรื่องหยุมหยิมนะฮะเป็นเรื่องจุกจิกแต่ว่า มันผ่านวันเวลาไป เรื่องเยอะแต่ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอัน นั่นคือสภาพจริงๆของพระ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดเรียนต้องเปิดเรียนในลักษณะสื่อ วิทยุโทรทัศน์คาสเซ็ตวิดีโอ แล้วก็ให้เรียนที่ที่กุฏิ แล้วก็สอบกันเนี่ยประสานในโครงสร้างของสุโขทัยธรรมาธิราชกรามคำแหงเนี่ย พอจะเปิดไปไปเปิดที่จริงก็เปิดเยอะอย่างอย่างที่บอกไว้แต่ถ้าเข้ามาเรียนกันหมดนี่มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ ไม่จะมีปัญหา แต่ว่าคณะสงฆ์เวลานี้ท่านไม่ได้คิด ก็เรียกเวลานี้คนที่คิดนี่ไม่มีโอกาสได้ทำคนทำท่านไม่ยอมคิดรอเลยก็ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะว่างานพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยพระท่านยังอยู่ในโครงสร้างเดิมมันก็มีปัญหา หมายความอยู่แบบเดิมนะฮะบิณมังสังสวดบิณฑบาตนะ แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็นิมนต์ไปฉันเพลไปฉันเช้าเป็นงานแต่งงานเป็นงานอะไรล่ะ เจิมป้ายเจิมเป้ยพุทธาภิเษกก็ต้องอยู่ทั้งอย่างนี้นะ ที่จริงพระถ้าจะมาเล่นทางวิชาการต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวเรื่องเหล่านี้ให้คนอื่นเขาทำหมายความต้องแบ่งงานกันทำอ่ะ คือถ้าเรารับหมดสมมติว่าพระไปฉันเพลมื้อหนึ่งนะ สี่ชั่วโมงนี้หมดเลย โยมจะเอารถมารับตั้งแต่สามโมงครึ่ง มาหมายความว่า ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะถ้าไกลอาจจะรับสามโมงเลย แล้วก็ไปสวดมนต์เนี่ยตอนสิบโมงครึ่ง สวดเสร็จอนุโมทนายถาสัพพีเนี่ยก็เลยเที่ยงไปแล้ว แล้วกว่าจะกลับมาถึงวัด ก็นนแหละแถวบ่ายโมง กลับมาถึงวัดได้ นั่นก็ไปตั้งเท่าไหร่ละ แล้วจะได้สี่ชั่วโมง ทีนี้มันเพลียนะฮะไปเจออย่างนั้นเนี่ยเพลียมันต้องพักละสู้ไม่ไหวแล้วมาทำงานไม่ได้เลย นะท่านท่านเหนื่อยมากเพลียมากก็อาจจะพักไปนาน แต่อย่างน้อยก็สามสิบนาทีต้องพักไปแล้วก็เสียไปสี่ชั่วโมงครึ่งละ ตกลงว่าวันหนึ่งไอ้ไอ้ไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้หายไปสี่ชั่วโมงครึ่งไปกินข้าวมื้อเดียวเอง เพราะมันต้องปรับต้องปรับความคิดเลยว่า แยกงานกันทำ แล้วก็พระที่ทำงานในสายตรงนี้ไม่ต้องไปติดใจในเรื่องอติเรกลาภอะไรมากเกินไปให้อยู่ได้ก็พอแล้ว เรียกยังชีวิตให้อยู่ได้พอแล้วเพราะเป็นงานที่เป็นพุทธบูชาทุ่มเทเพื่ออนุเคราะห์คนอื่น คือคนอนุเคราะห์คนอื่นมันต้องเสียสละตัวเองนะฮะถ้า อย่างเห็นแก่ตัวเป็นห่วงเรื่องฉันเรื่องสวดเรื่องฉันอยู่นี่มันก็จะทำงานให้มีประสิทธิภาพไปได้แต่ใครจะไปแก้ล่ะ ปัญหานี้เป็นปัญหาภูเขานะ พูดมันพูดง่ายแต่ว่าแก้ยากเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยภาคสนามนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ เราเคยตั้งข้อสังเกตเคยพูดกับพวกบอกแม่มัน ลำบากจริงๆนะมานิมนต์เรานี่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีก็พูดไม่ออกเพราะเป็นลูกศิษย์ลูกหา ท่านก็บอกว่ามันนั่นแต่มันไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าจริงๆลูกศิษย์เรามันเยอะแต่ว่ามันก็ชีวิตมันมันนิมนต์ครั้งเดียวอะ ลูกศิษย์ก็จะแต่งงานลูกศิษย์ก็จะขึ้นบ้านใหม่ พ่อแม่ก็ตายก็ขอให้อาจารย์ช่วยไป ก็คราวเดียวแต่งานก็คราวเดียวขึ้นบ้านใหม่ก็คราวเดียวพ่อแม่ตายก็คราวเดียว แต่ว่า มันคนมันเยอะนะ อันนี้คือปัญหาปัญหาในแง่สังคม เลยก็ค่อนข้างจะรุงรังนะฮะค่อนข้างจะรุงรัง เราคิดจะแก้มันก็ไม่ใช่แก้ง่ายนะเพราะว่าเราก็เป็น หน่วยหนึ่งของสังคมเหมือนกัน แต่ถ้ามีลงไปได้นะฮะก็เอาว่าในกรณีที่จริงๆก็จำเป็นจริงๆคุ้นเคยสนิทสนมกันจริงๆก็ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่า ให้ทุ่มเทไปงานของการจัดการศึกษาเนี่ยมากขึ้น หรือพัฒนาตัวเองมากขึ้นเนี่ย มันก็ ต้องทำได้อะอยู่ในวิสัยที่ทำได้แต่ว่า ผู้ใหญ่เขาจะคิดหรือเปล่า ก็เสนอไปถ้าก็ฟังนะฮะเสร็จแล้วก็เลือนหายไป งานเหล่านี้ต้องทุ่มเทนะฮะ ถึงจะเกิดผลตามที่เราต้องการได้ นอกจากปาราชิกแล้วมีอาบัติข้อใดบ้างที่ต้องแล้วไม่สามารถทำกรรมฐานได้นะคือศีลเนี่ยต้องบริสุทธิ์พูดง่ายนะฮะ เพราะงั้นแนวแนวการปฏิบัติจริงๆเนี่ย ก่อนจะเจริญกรรมฐานเราต้องแสดงอาบัติเสียก่อน แล้วก็สมมติว่าไปต้องอาบัติใหญ่เช่นว่าสังฆาทิเศษเนี่ยก็อยู่กรรมเสียเรียบร้อยซะก่อน แล้วก็อาบัติที่แสดงได้ก็แสดงซะก่อน แล้วก็เจริญสมาธิได้นะฮะเจริญสมาธิได้ถ้าหากว่ามันมีปัญหาเรื่องศีลในจิตมันจะหยุด มันจะไม่สงบฮะมันจะแวบพอยิ่งสงบแล้วแวบไปเลย มันจะทำได้ยากนะ ตรงตรงนี้โดยหลักแล้วชาวบ้านก็เองนะชาวบ้านเนี่ยก็จะสมาทานศีลก่อน พระเองก็แสดงบัตรเสียก่อน เพื่อสามารถ เจริญกรรมฐานไปได้ ก็ต่อไปท่านถามว่า อยากทราบว่าลัทธิยูเรโยเรนะฮะมีความเป็นมาอย่างไรก็มาจากญี่ปุ่นนะฮะของท่าน เป็นคนญี่ปุ่นท่านหนึ่งชื่อเมสุสมะ ก็พวกนี้ก็อ้างในแนวนั้นนะฮะแนวแนวเดียวกัน คล้ายๆกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังทิพย์จากสวงสวรรค์มาแนะนำให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรก็แนวเดิมมันนะฮะ แล้วก็ก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์เจ้าลัทธิก็สั่งสอน แล้วก็มาเผยแพร่ในเมืองไทยแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยมันคนละวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นทำยังไงจึงจะเข้ามาในเมืองไทยได้แต่ก็คือแนวไดอะล็อก หมายความมาทำตัวก็มาเป็นพวก คนไทยก็ใฝ่คว้าเรื่องศาสนาภาษีอ่านเขาก็บอกว่า พลังทิพย์ที่เขาว่าเนี่ยคือพลังทิพย์จากพระศรีอาน ที่เรียกว่าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ทำให้คน เขาก็หลั่งไหลเข้ามา ไปนับถือลัทธิโยเรกันค่อนข้างจะแพร่หลาย แต่ว่า ก็ไม่ควรจะไปติดใจอะไรมากนะฮะเป็นเป็นสิทธิเสรีภาพของเขา แต่ว่าที่เราท้วงติงที่เราตำหนิก็คือว่ามาอาศัยพระพุทธศาสนาแล้วก็ โจมตีพระพุทธศาสนา คนที่มีพระเครื่องรูปพระพุทธรูปอยู่เนี่ยให้ออกออกอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็ เอาพระพุทธรูปไปวางไว้ ก็ต่ำกว่าตัวชิงซึ่งเป็นที่เคารพของเขา ไอ้นี่ไม่ดี คือคือคือสิทธิในการนับถือศาสนานั้น มันมีโดยธรรมชาติ แต่ว่าสิทธิในการบิดเบือนและทำย่ำยีศาสนาอื่นไม่มีโดยธรรมชาตินะ คือใช้ไม่ได้อันนี้มันต้องแยกประเด็นให้ออกมันไม่ใช่เอาไปปนกันจนมั่วไปหมดเลย คือชาวพุทธเนี่ยไม่ไม่ไปรังเกียจรังงอนอะไรใครหรอก แต่ว่าวิธีการเนี่ยไม่ถูกต้องหลายเรื่องหนึ่งอ้างภาษีอ่านเพราะจริงๆมันไม่ได้มีในลัทธิเขานี่ไม่ได้มีภาษีอ่านแต่ไปที่ญี่ปุ่นก็จะชัด และประการที่สองก็คือว่า สวมรอยเป็นชาวพุทธเอาพระพุทธรูปไปวางไว้ แล้วก็ไปสถานไว้ต่ำ เข้าประตูเลยนะฮะเคยไปเจอที่ฝั่งธนเนี่ย เราเข้าประตูอยู่เลย อันนี้คือประเด็น การเคลื่อนไหวของเขาแน่นอนเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ รวดเร็วนะฮะแผ่ขยายไปรวดเร็วเป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะว่าเขาเข้ามาในเมืองไทยไม่กี่ปี แต่ว่ามีศาสนิกมีคนเคารพนับถือนี่ พอๆกับ ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ย เขาเป็นเรื่องที่น่าคิด แต่ว่าโลกปัจจุบันเนี่ยเราอย่าไปคิดอะไรเลยนะ ก็ต้องปล่อยไปอ่ะ มันมันเป็นยังไงเป็นโลกที่มันเปิดกว้างมากว่าทำยังไงว่าอย่าเบียดเบียนกันก็พอ เราจะรักษาศาสนิกไว้ได้เราก็ต้องแสดงความดีให้ปรากฏเป็นที่ยอมรับนับถือ แล้วคนที่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาก็เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเปลี่ยนไปก็อยากจะไปก็ไปก็ไม่ได้ว่าอะไรศาสนาพุทธก็ไม่ได้หวงหวงอะไร แต่ว่าในภารกิจที่เราจะทำต่อศาสนาของเราก็ต้องมีความตั้งใจสูงขึ้น มีวิสัยทัศน์ที่เปิดกว้างแล้วก็มองปัญหาต่างๆมีความแจ่มแจ้งชัดเจน แนวของโยเร แนวของเชียงมันมูล แนวของมอร์มอน แนวของบาไคแนวของอะไรอนุตตราจารย์เชียงรายอะไรมันเยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวนี้เข้ามาในบ้านในเมือง เมืองไทยเรานี่ค่อนข้างจะ อ่อนแอในเรื่องเหล่านี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าพวกนักวิชาการตามมหาวิทยาลัยเนี่ยมักจะเป็นด้ามให้พวกลัทธิเหล่านี้ไม่รู้จะว่าอย่างไงท่านเหล่านี้มันเก่งเกินมนุษย์มนาไป แต่พอถึงศาสนาแล้วก็เป๋ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยตั้งแต่ไหนแม้แต่สันติอโศกเองนะ แล้วก็แม้แต่ธรรมกายเนี่ยเราจะเห็นมาจากพวกมหาวิทยาลัยทั้งนั้นเลยไม่รู้จะว่ายังไง ก็ถือว่า เป็นภารกิจที่จะต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบเท่านั้นเอง คงจะไปโทษเขาไม่ได้นะฮะเพราะว่า เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล ปัจจุบันเนี่ยก็พูดกันเยอะนะสิทธิส่วนบุคคล ถ้าฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี